นี่นี่ตรงนี้นะคนผักขนมเส้น นี่ อึ๊บเก็บผักขนมเส้นนี่นี่ นี่นี่ นี่สวยนะที่มี ที่มีดอก นี่มีหัว หัวแบบนี้แหละ แล้วก็เด็ด ทิ้งไว้ตรงนี้อีกหน่อยเขาออก นี่คน ผมจะอธิบายว่าผักนี้ถ้ามันได้ออกออกเป็นแถบเลยนะเยอะ เยอะที่สุดนี่ ถ้ามันออกออกเยอะ นี่มันเพิ่งออกครับ เก็บที่หนึ่งนี่โหเก็บไม่หมดเลยล่ะ นี่ นี่มันเพิ่งออก โอ้ได้ได้เป็นหัวด้วยเนี่ย เอาหัวคืนไปที่เดิม ผักขนมเส้นขนมจีน ผักขนมออกแล้วผักขนมเส้น ขนมจีน ผักขนม แกงอร่อย สุดยอดเลยล่ะ สุดยอดเลยลุงมา